แล้วออกไปแล้วคุยอยู่ เจ็ดห้าเขาออกเก้าศูนย์ก็ออก คุยกันอยู่ว่าอะไรนะไก่สี่ตัวกับแตงโมสองลูกใช่ไหม
โอ้ไก่สี่ตัวสองลูก
กลางคืนอ่ะ เอฟ ซี ถูกบอกนุ่มนิ่ม ได้ได้แตงโมด้วย
ทำให้มันตียากเลย
ลูกลูกพี่นิ่ม
อะไรดีดีแล้ว
ถูกย่ำเรื่องไข่
ดีแล้วที่ออกฮานอยหมดเพราะ
เมื่อเช้านี้แจกไข่เก้าเก้าร้อยเก้าสิบฟอง
เรื่องไก่
เอาลอตเตอรี่มามอบเหรอครับพี่
ไข่จบแล้วไก่
อ๋อตอนนี้นะครับ เอฟ ซี เอาลอตเตอรี่มามอบให้นะ
มอบให้ลุงพลกับป้า
ไป
สี่ใบนะครับ
บางทีนะ
อ๋อ
เจ็ดมากันอีกแล้วนะฮะ
บางทีนะครับซื้อลอตเตอรี่นะครับให้ลุงพลป้าแต๋นนะครับสี่ใบนะครับ ของ
เอ็มพารวยค่ะ
พารวยนะครับ
คุณแอลพี่แอลพารวยนะครับ
นะครับก็ขอให้ เป็นรางวัลที่หนึ่งเนาะ
ครับ
จะได้
จะได้สร้างปู่
จะได้
มีแต่รางวัลที่หนึ่งกว่าใบใดกัน
เต็มกระเป๋าแล้ว
โอเคสาธุครับขอ ให้รวยๆครับคลิปนี้ครับสาธุ ขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยนะครับที่ มอบลอตเตอรี่ให้กับคุณลุงพลป้าแต๋นนะครับ
ค่ะมอบแล้วเด้อค่ะเด้อ คุณเล็กบางทีมอบให้ลุงพล
ครับ
ป้าแล้วเด้อค่ะ
ก็มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะครับที่อยู่เกาหลีนะครับ ที่อยู่เกาหลีนะครับชื่อคุณบัวฮองนะครับโสภาทวีโชคนะครับ เอฟ ซี จากเกาหลีนะครับ ร่วมสร้างองค์ พญานาคานะครับ น่าจะเป็น ห้าพัน บาทนะครับนี่นะครับ โอนมาแล้วเนาะ
เป็นเงินเกาหลีนะครับสกุลเงินเกาหลี
บัญชีของนายชัยพลนะครับ คุณ นี่นางสาว ขอใจที่คนชื่อนี้เนาะ เขาบอกว่าอยากให้มีคนอวยพรนะครับก็ขอให้คุณบัวฮองนะครับ
ครับ
นามสกุลอะไรดูดีเนี่ย
บัวฮองโสภาทวีโชค
คุณบัวฮองโสภาทวีโชคนะครับพบแต่ความสุขความเจริญนะครับ พบแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับขอให้ กิจการที่ทำอยู่นะครับหรืองานที่ทำอยู่ประสบแต่ความ ประสบแต่ความดีนะครับประสบแต่ความดีแล้วก็ขอให้เจอสิ่งดีๆครับในชีวิตนะครับ ขอให้รวยๆนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
ครับสวัสดีครับคลิปนี้
อยู่ห้อง ชายรวมจ้ะ อันนี้ขึ้นไปวัดดีกว่า ไปเยี่ยมมาแล้ว เดี๋ยวเอาอันนั้นไปทิ้งให้ เอาไปเลยเอาไปเลยเดี๋ยวไปทิ้งให้ ไหนอยู่ไหนพี่ หลังรถพี่เหรอ
โอเคนะครับคลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับสวัสดีครับ